ายละเอียดเขาเลยนะแต่ก็ ทางนู้นถามทางนี้พรรคพวกเต็มเลยเราไม่รู้จะตอบว่าไง
กี้แดดล่มนะ แป๊บเดียวเลยเดี๋ยวไม่ล่ม โอ้ย
ครับครับ อ่านี่แป๊บนึง
สี่สามสี่
ไอ้เดย์บอกให้เราเคลียร์ดิ
ห้า
เฮ้ย เร็วเร็ว
ทันกับเขาอีกแล้วเนี่ย ดูวันวันวัน
คัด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  จริงจริงมามาที่มาที่มา ปึ๊บ
แน่แน่ เต็มข้อเลย นานๆยิงทีก็เป็นอย่างนี้แหละ
เดี๋ยว
ทำไปแล้วมันไม่ได้อะไรอ่ะ
กลัวจะหลำล่ะ
เเนี่ยสองลูกอ่ะ
โอ้ยน้ำถ้าไม่ได้พี่งัดก็ไม่เข้าเนี่ย
ตอนนี้ความพร้อม ก็ ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยเต็มเต็มร้อยแต่ว่าเราเราติดปัญหานิดนึงผู้เล่นบาดเจ็บแล้วก็ตัวตัวหลักๆบาดเจ็บจากการแข่งขันสามแมตช์
อือฮึ
ก็หลายตัวเหมือนกันแต่พูดถึงความพร้อมที่เราจะเล่นโดยเฉพาะในบ้านก็เต็มที่ครับ
อือฮึ
เต็มที่
คือถ้ามองผลการแข่งขันพอประเมินได้ไหมว่าเราพอจะสู้ระยองเอฟซีได้
อ๋อสู้ได้ครับสู้ได้มั่นใจสู้เต็มที่
อือฮึ
สู้ได้ครับ
ได้มีการวางแผนการใช้
ก็เตรียมละแผนแผนการเล่นเพราะว่านักเตะ ของเราของเราจริงๆก็มีโอกาสไปไปเล่นจันทบุรีไปเล่นระยองก็หลายคนก็จะรู้รู้ฝีมือกันอยู่แล้วก็มีมีเด็กตราดเล่นระยองมีเด็กจันทร์เล่นระยองมีเพราะนั้นส่วนใหญ่ก็จะจะรู้จักกันครับ